ตำนัวนัวจ้ะมื้อนี้ กุ้งสองตัวจุกๆ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกันในช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆจ้ะ วันนี้ได้ตำกุ้งสดจ้ะ โรยเม็ดกระถิน ตำเองจ้ะนัวๆเลยค่ะ แซ่บผักชีลาวผักกาดจองจ้ะมื้อนี้ มาจ้ะมา มาจ้ะพี่น้อง ผักชีลาวของหมักของโปรด เส้นข้าวปุ้นก่อนนะจ๊ะ เม็ดกระถินโรยลงไปหลายๆ ผักกาดจอง สาระแหน่ก็มี สาระแหน่นี่เพิ่มความหอม เวลาเรากินกุ้งสด อืม แซ่บหอม กุ้งตัวน้อยจ้ะมือ สองตัวไปเลยจ้ะ สะระแหน่ก็เหี่ยวๆจ้ะ <coughs> บ่มีตู้ใส่เนาะ ตำนัวๆจ้ะมื้อนี้ กุ้งสองตัวจุกๆ มากินผักนำกันจ้ะ ข้างบนก็จักเป็นหยังเสียงกอกๆแก๊กๆอยู่จ้ะ ห้องข้างบนมีเด็กน้อย ก้านผักชี ไปทีละสองตัว ขอโทษขออภัยถ้าอ้าปากจ้ะ มา สองโตจ้ะ ตำใส่พริกแห้งจ้ะพี่น้องเผ็ดๆ ขาดบ่ได้ก็คือข้าวปุ้นเองจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยถ้าอ้าปากจ้ะ มันต้องแซ่บเนาะ อ้าปากกว้างๆ ตัวน้อยจ้ะพี่น้อง กินเทื่อละสองตัว เผ็ดได้ใจเลย เผ็ดจนน้ำตาแตกจ้ะพี่น้อง ผักมันก็มีรสเผ็ดนะจ๊ะผักซีมันก็ออกเผ็ดๆสะระแหน่ก็เผ็ดอันนี้ก็ออกขมๆสดเม็ดกระถินก่อน แซ่บแซ่บจ้า เบิร์ดจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย